โหขี่ม้ากับเจ้าหญิงเลยค่ะ ว้าว ว้าว
โอ้โหหนูแย้มได้ขี่เองเหรอคะลูก เก่งจังเลยอ่ะ
YimYam TV
เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะคะ น้ำขึ้นหรือลงหนูยิ้มจำระดับน้ำได้ไหมคะเมื่อกี้อ่ะครั้งแรกที่มาดูอ่ะตอนหลอกก่อนทานข้าวอ่ะ
นี่มันลดลงอัน
ขี่ม้าโอ้ยมันลดลงพ่อบอม ลดลงจริงๆม้าขี่ม้า
อะไรเหรอคะ
คิดยังไงคะพี่
คนละสองร้อยบาทพี่
ป่านั่นไงทางลงตรงนั้นไง พ่อบอมมันลงใช่ไหมหนูยิ้มบอกว่าน้ำมันลง
ลงน้ำลงค่ะลูก
โอ้ ยแมงกะพรุนเจอแมงกะพรุน
โอ้ย แมงกะพรุน แย้แมงกะพรุนสีใสๆนั่นน่ะ
เจอแมงกะพรุนสีใสๆ
อ่าหนึ่งสองสาม
แย้มได้ไหม
ยังไม่ตกใช่ไหมไม่ตก
อ่าลองดูหัดดู
อ่ะ แย้มได้ไหม
โอเค
แล้วให้น้องจับตรงไหนคะ
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีครับ อ่า โอเคจับอ่านไว้ก่อนครับ
แม่เดินตาม
อ่า
แย้มจับไปตรงนี้นะจับนี้อ่า
อ่า
ไป
เดี๋ยวผมจะหันมาแล้วพี่ถ่ายรูปนะครับ
ทะลุไปตรง
โอเคค่ะ
แม่แม่ตามลูกไปเดี๋ยวหนูยิ้มมากับป๊าป๊าเล่นทรายตรงนี้
ไป อ่ะไป
พี่แถวๆนั้นหอยสวยมาก
โอ้ หอยมีเต็มเลย
แถวนั้นหอยสวยมาก ระหว่างนี้ก็ดูหอยสวยๆไปด้วย
เออเออ อ่าตอนนี้พี่สอนแล้วนะคะเอ้า ว่ายังไง
อ่าไม่ต้องดึงให้ตึงนะครับหย่อนหย่อนไว้ไม่ใช่ครับเขย่าไว้ ถ้าเราดึงหยุดมันจะหยุดครับ
ไปไปเลย โอ้โหเต็มเลย คือเหมือนหอยเหมือนน้ำมันขึ้นนะคะพวกหอยอะไรนะ หอยนางรมอะค่ะถ้าได้ปุ๋ยพูดไม่ผิดนะจะไม่ผิดนะดูดิเต็มเลย โอ้โหดูม้ามีสีขานะน้องๆเนี่ยม้าตัวเนี้ยออกเป็นสีขาวๆไม่ใช่สีน้ำตาลนะปกติม้าจะเป็นสีน้ำตาลเนาะม้าเดินอย่าเลยดูรอยเท้าม้าค่ะ ดูรอยเท้าม้าดูรอยเท้าค่ะยาวเลย รอยเท้าม้ายาวเลยโอ้ให้ลองขี่เองนะ
เฮ้เขย่า
โอ้โหหนูแย้มได้ขี่เองเหรอคะลูก
เขาเห็นกล้อง
เก่งจังเลยอ่ะ
เฮ้เขย่าไปเลยครับ เฮ้
ไม่อยากไปข้างหน้า
ใช่ครับ เขย่าแรงๆเลยม้าตัวนี้ยังไม่วิ่งครับ
โอ้ยทำไมมันไม่วิ่งอะคะโดนฝึกมาหรือเปล่า
ไม่วิ่ง เอาม้าเขาฝึกมาแล้ว
โอ้เก่ง เก่งอะ
ถ้าเป็นม้าใหม่ๆไม่ได้ขึ้นหลังเลยครับไป
เนาะ
ใช่ครับ เขาจะเสี่ยวสันหลังเขาไม่ให้พวกใครขึ้นละ อันนี้ม้าเขาฝึกมาแล้วครับพวกแขกนั่ง เอ
อ๋อ
๊
โหเก่งมากๆเลยนี่หนูแย้มขับเองเลยนะคะม้าขี่เองขี่ม้าเองเลย
ดึงซ้ายหน่อยดึงเส้นเดียว อ่านะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวลงทั้งทะเลดึงเส้นเดียว ดึงแรงๆเลย อ่ามันก็จะเลี้ยวอย่างที่น้องบังคับ
โอ้หนูแย้มอ่าถ้าเลี้ยวไปทางไหนก็จับอีกทางนึงเพราะว่าพี่สอนแล้วใช่ไหมนี่ จะบังคับโดยการนี่นะคะน้อง ใช้เชือกค่ะเชือกสีน้ำเงินนะคะ
ป่าเขาคือบางเหียนครับ
น้ำเงินขาว อ๋อ
อ่า
อ่ะหนูแย้มถึงแล้วนะคะถึงจุดหนูแย้มจุดสิ้นสุดแล้วนะคะหนูแย้ม ขี่เองเลยนะ นี่อันนี้ขี่กันสองคน
หนึ่งสอง เดี๋ยวกันนะลูก หนึ่งสอง เดี๋ยวขออยู่อีกฝั่งนึง
ได้ครับเดี๋ยวเลี้ยวไปฮะ
หนึ่งสอง
ก็ลงไปแล้วไม่เป็นไร
โอ้โห
ไป ตอนนี้นะครับพ่อบอมพาหนูยิ้มหนูแย้มมาขี่ม้านะครับ นี่ขี่คนละตัวเลยครับผมขี่ม้า ริมชายทะเล ริมหาด ที่หัวหินนะครับ หนูแย้มขี่ม้าสีอะไรคะ สีขาว
ผมชื่อสงกรานต์
ชื่ออะไรนะครับ
สงกรานต์ครับ
ชื่อสงกรานต์โหส่วนหนูยิ้ม ขี่ม้าสีน้ำตาลชื่อมะขาม โห สวยเลย ว้าวเป็นยังไงคะโห โหขี่ม้ากับเจ้าหญิงเลยค่ะ ว้าวโชคดีนะครับวันนี้ฝนไม่ตกแล้วก็ น้ำทะเลลดนะครับมี ทางเดินนิดหน่อยโหดูม้า ม้าหางยาวมาก เดี๋ยวครับม้าหางยาวมากเลยครับ เดี๋ยวแย้มนั่งตรงๆได้นะดูเอียงๆลูกเออ ว้าว โอ้โหจับเชือกเองนะใครว้าว ว้าวหนูแย้มขี่เองเลยไม่ต้องให้พี่ลากจูง
เนี่ยดึงซ้ายหน่อยดึงซ้าย อ่าโอเคเก่งมาก
ว้าว
ค่อยๆลงนะหนูยิ้มลงไปละ
อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หนูยิ้มเป็นไงบ้าง
แม่ปูอยู่ของหอยหน่อย
ได้เลยเป็นไงบ้างเมื่อกี้ขี่ม้า
สนุก
เป็นไงได้บังคับเองไหม จริงเหรอได้บังคับเองแม่ปุ๋ยเจอนี่ไงหอยนี้แหละเอากลับไปไม่ได้นะคะแต่เราเอาตกแต่งได้ค่ะเพราะมันอยู่ทะเลนะคะต้องให้มันอยู่ที่ทะเลค่ะ
นี้เราเอากลับไปไม่ได้
เอากลับไปไม่ได้ค่ะแต่เราเอาตกแต่งพวกนี้ได้นะคะ
ผมได้ขี่ตรงโหสวยครับ
แย่โดนเนื้อหอย
ครับพี่
ขอบคุณนะคะ ไปสนุกสนานมากๆเลยกับการขี่ม้าของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะเปิดประสบการณ์นะคะ